ครับก็จะพาทุกท่านไปที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นพระรามหลวงชั้นเอกนะฮะครับเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวัด มหาธาตุวรมหาวิหารอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช อดีตเคยโด่งดังครับเรื่องของจตุคามรามเทพ ตอนนี้จะเข้าสู่มรดกโลกนะฮะครับจะต้องหาทุนบูรณะปฏิสังขรณ์นะฮะนี่คือองค์พระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีตำนานเรียกเกี่ยวกับเรื่องของพระทันตธาตุนี่มากมายเลยนะฮะครับนี่คือวัดมหาธาตุวรมหาวิหารครับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะครับก็ ด้านเจ้าวาดพระเทพปัญญาภรณ์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าวาดท่านได้เมตตาให้จัดสร้างเหรียญเจ้าสัวศรีวิชัย นี่คือเจ้าสัวศรีวิชัยนะฮะครับก็แบบของเจ้าสัวคำว่าเจ้าสัวทุกท่านคงรู้นะฮะครับความว่าเจ้าคำว่าเจ้าสัวคือต้องเป็นมหาเศรษฐีต้องเป็นเศรษฐีต้องร่ำรวย แล้วก็มีซุ้มกระจังก็คือเดิมๆนะฮะซึ่งโยงใยมาจากวัดกลางบางแก้ว ซึ่งได้ทำเหรียญเจ้าสัวจนมีชื่อเสียงโด่งดังครับตรงกลางนี่จะเป็นพระพุทธสีหิงนะฮะเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ซึ่งขณะนี้ประดิษฐานอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับเป็นพระสมัยเชียงแสนครับปางมารวิชัยหรือสะดุ้งมารปราบมารสยบมารนะครับก็นี่คือเหรียญเจ้าสัวศรีวิชัยครับสืบสานตำนานเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยครับพระเทพปัญญาภรณ์นะฮะเจ้าวาดวัดมหาธาตุวรมหาวิหารได้มอบแผ่นยันแผ่นจานชนวนมวลสารต่างๆนะฮะแล้วพร้อมทั้งฐานพระบูชาที่เก่าที่แตกหักชำรุดเสียหายนะฮะครับหรือจะเป็นเหล็กไหลดำเหล็กไหลขาวหรือจะเป็นเพชรหน้าทั่งหรือจะเป็นสะเก็ดดาวนะฮะได้มอบให้นำมาเททองหล่อหลอมในวันที่สิบพฤศจิกาก็จะประกอบพิธีเททองหล่อน้ำฤกษ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะแล้วก็พระเทพปัญญาภรณ์ท่านเป็นเจ้าวาดท่านจะเป็นประธานพิธีเททองแล้วก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังๆครับนั่งปกคุมทิศคุมธาตุทั้งแปดทิศนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับตรงวันอาทิตย์วันที่สิบพฤศจิกาก็จะประกอบพิธีเททองหล่อ เหรียญเจ้าสัวศรีวิชัยแดนใต้นะฮะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของภาคใต้ แล้วก็จะมีแบบช่อจะมีแบบช่อด้วยนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนี่คือหล่อนำฤกษ์ซึ่งจะประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่สิบนะฮะเดือนพฤศจิกายนนะฮะด้านหน้าจะเป็น พระพุทธสิหิงค์อยู่ในซุ้มเจ้าสัวแล้วด้านหลังจะเป็นพระธาตุนครศรีธรรมราชนะฮะนี่คือเจ้าสัวศรีวิชัยพระทุกองค์ครับจะมีโค้ดจะมีหมายเลขมีสร้างตามจำนวนที่ได้กำหนดไว้ในใบโบชัวนะฮะทับนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ใบบูรณะบนยอดพระธาตุนะฮะเพื่อที่จะนำองค์พระธาตุนี้สู่มรดกโลกนะฮะนี่ครับที่ปฏิสังขรณ์อยู่บนยอดพระธาตุครับวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับวันที่สิบก็เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมพิธีเททองหล่อนำฤกษ์ ครับเหรียญเจ้าสัวศรีวิชัยครับก็ท่านที่จะมี เรียกว่ามีมวลสารต่างๆจะมีแผ่นยันแผ่นจานหรือจะมีตะกรุดเก่าจะมีทองโบราณเงินโบราณที่ท่านจะไปร่วมในพิธีเททองหล่อก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับใต้นครศรีธรรมราชครับเป็นดินแดนที่อดีตความมั่งคั่งความร่ำรวยนี่ครับพิธีเททองหล่อนำฤกษ์ในวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนครับก็ณวิหารหลวงนะวัดมหาธาตุวรมหาวิหารครับก็โดยพระคณาจารย์ดังแปดองค์นั่งคุมทิศนะฮะ เบอร์โทรศัพท์นั่งอยู่เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะครับแล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษก ที่ยิ่งใหญ่นะฮะในวันอังคารที่สามสิบเอ็ดธันวาถึงวันที่หนึ่งนะฮะคือปลุกเสกกันเขาเรียกว่าสองปีครับปีเก่าแล้วมาดับเทียนปีใหม่โดยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศทั่วภาคใต้สิบสี่จังหวัดนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้เบอร์โทรศัพท์เราจดอยู่หน้าเบอร์นะฮะครับวัตถุประสงค์ชัดเจนครับเพื่อร่วมสมทบทุน โครงการ เรียกว่าซ่อม พระธาตุสู่มรดกโลกนะฮะแล้วก็ร่วมสมทบทุนก่อสร้างเทพเจ้าชัยชินเอี้ยะองค์ที่ใหญ่สุดในโลกนะที่จะประดิษฐานณพุทธสถานจีตะลิมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกแล้วก็ช่วยเหลือ พี่น้องทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็พระเทพวิญญาภรณ์เจ้าวาดวัดมหาธาตุเป็นประธานจุดเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานจัดสร้างก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับก็ไปวันที่สิบนะฮะครับเดี๋ยวเราให้ดูเหรียญ เจ้าสัวอีสานครับได้ประกอบอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะครับวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนนี่เราก็จะประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะฮะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบก็จะมีโค้ดจะมีหมายเลขนะฮะนี่ครับทำแบบโบราณทุกประการเลยนะฮะครับนี่คือเนื้อทองคำ ครับเนื้อทองคำนะฮะพระทุกองค์มีโค้ดมีหมายเลขก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับว่าจำนวนการสร้างนี้ชัดเจนนะฮะ ครับก็จะมีเนื้อเงินครับจำนวนการสร้างนี้ ครับก็มีจำนวนการสร้างที่แน่นอนนะฮะทองคำก็จำนวน ตามที่สั่งจองครับเนื้อเงินนะฮะกับจำนวนไม่เยอะนะฮะครับพระทุกองค์มีโค้ดมีหมายเลขแล้วจะมีเนื้อนวโรหะนะฮะ แล้วก็จะมีเนื้อโรงยาราชาวดีวันนี้เราพอดีไม่ได้มีเนื้อโรงเนื้อโรงยาราชาวดีก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวันที่สิบ พฤศจิกายนจะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่จะมานั่งปกคุมทิศคุมธาตุทั้งแปดทิศแล้วก็ปลุกเสกสองปี ข้ามปีคือว่าปีเก่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็จะไปดับเทียนเอาวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะเขาเรียกว่าปลุกเสกกันข้ามปีเลยนะฮะครับก็เลยเชิญทุกท่านเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะว่ามีเนื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่แล้วจองยังไงนะฮะครับโทรศัพท์สอบถามเป็นของที่วัด มหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะครับอดีตครับก็โด่งดังมากเรื่องของจตุคามรามเทพก็จะมีมีมีความเกี่ยวข้องโยงใยกับคำว่าเจ้าสัวนะฮะครับเดี๋ยว ช่วงหน้าเนี่ยนะฮะหรือว่าตอนวันอื่นเนี่ยผมจะนำเอาเรื่องราวประวัติของวัดมหาธาตุแล้วก็ว่าคำว่าเจ้าสัวมีความเกี่ยวข้องโยงใยยังไงนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ